สารสกัดกู้ผิวแพ้ง่าย มีตัวไหนบ้าง เซรามายเป็นส่วนผสมจากไขมันธรรมชาติให้ความชุ่มชื้นบนชั้นผิว ช่วยในการสร้างเกราะป้องกันฟื้นฟูผิวได้เป็นอย่างดี ทำให้ช่วยลดความเสียหายจากการระคายเคืองผิว สารสกัดจากดอกคาโมไมล์และดอกดาวเรือง ช่วยในการลดการอักเสบปลอบประโลมผิว แล้วก็บวมแดงได้เป็นอย่างดี ซิลาเมลล่า ส่วนผสมที่ได้จากไขมันธรรมชาติ โดยสกัดจากผลมะกอก ส่วนผสมตัวนี้นะคะจะช่วยเพิ่มความชุ่มชื้นให้กับผิว พร้อมทั้งช่วยเสริมเกราะป้องกันผิว ทำให้ผิวที่แพ้ง่ายเนี่ยจะค่อยๆแข็งแรงขึ้น ส่วนผสมที่สกัดจากดอกคาโมไมล์ตัวนี้นะคะ เหมาะกับคนที่ผิวแพ้ง่ายเป็นอย่างมาก เพราะส่วนผสมนี้เนี่ยจะช่วยลดการระคายเคือง และยังยับยั้งการสร้างเม็ดสีผิวอย่างปลอดภัยด้วย ทำให้ผิวกระจ่างใสอย่างเป็นธรรมชาติ และไม่เกิดการระคายเคืองหรือผื่นแพ้ตามมานะคะ และตัวสุดท้าย สารสกัดจากเมล็ดแตงกวาที่ช่วยให้ความชุ่มชื้น แถมยังลดอาการบวมแดง อักเสบ และช่วยสมานแผลได้อีกด้วย